ดูด่วนๆครับเลขวิ่งสงขลามาแล้วครับงวดที่แล้วให้มาครับบนเด่นที่3ล่างเด่นที่2ครับ ล่างมานะครับผมเนาะ สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับวันที่25ธันวาคม2568ครับมื้อนี้ครับผมเนาะเป็นวันคริสต์มาสครับสุขสันต์วันคริสต์มาสครับผมเนาะใกล้ปีใหม่แล้วครับผมอายุเริ่มแก่ขึ้นอีก1ปีแล้วครับผมเนาะ ใกล้ปีใหม่แล้วครับผม คลิปนี้นะครับเป็นของเลขวิ่งสงขลานะครับ ถ้าชอบครับผมเนาะฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับก่อนอื่นครับผมเนาะขอขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะ FC ทางช่องครับ ที่ให้การติดตามแล้วก็ ที่แชร์ให้นะครับผมเนาะ ขอขอบคุณจากใจจริงทางช่องพหัส Channel แล้วก็ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับ เลขวิ่งสงขลางวดที่แล้วให้มาบนเด่นที่3ครับล่างเด่นที่2บนไม่มาครับผมเนาะล่าง มาครับเลขออกล่าง52ครับ นี่ครับ แล้วก็ชุดจับคู่นะครับงวดที่แล้วนะครับผมเนาะ บนครับไม่มาครับผมเนาะ ล่างครับให้24กับ26เลขออก52ครับ เสียดายมากครับผมเนาะเพราะว่า เลขออกหา2บนแล้วก็มาออกหา2ล่างครับผมเนาะ พันไหมา2426ครับ ก็ถือว่าน่าติดตามอยู่ครับผมเนาะขอบบุญขอบคุณครับผม เลขวิ่งสงขลานะครับแล้วก็ทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับในช่องผมนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผมเนาะที่ให้แนวทางมาครับผม ใหม่ FC ทางช่องมันก็นะครับผมเนาะว่าพหัสงวดนี้ ชอบตัวไหนมากที่สุด นี่ครับผมมักก็คือ1881กับ3553เด้อครับผมเนาะ1881กับ3553นะครับผมจะซื้อ แค่2ตัวนี้ครับผมเนาะลอตเตอรี่ครับผมนี่ครับ มักกะตามได้ครับผมเนาะบ่มักกะพันครับ ผมชอบงวดนี้นะครับ ก็คือ1881กับ5335นะครับ นี่ครับเลขผมเองครับผมเนาะ1881 5335นะครับ แล้วก็มาดู วิ่งล่างเงินล้านดีกว่าครับผมเนาะวิ่งล่างเงินล้านของ FC ใจดีนะครับผม นี่ครับ งวดนี้นะครับให้3มาครับ30 39ครับ 039 นะครับ ส่วนเลขบนนะครับ เลขบนครับผมเนาะ เลขบนก็ถือว่าแม่นยำครับผมเนาะนี่ครับ งวดแรกให้มากับเข้า3ตัวครับให้4ให้1 4 5เข้า3ตัวครับ16พฤศจิกาครับผมเนาะแล้วก็1ธันวาครับให้2ครับให้2 7 9เลขออก252ครับ ก็มาที่2นะครับ แล้วก็งวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะให้9ครับให้3 9 5เลขออกครับ8 9 5ครับ แล้วก็งวดนี้ให้มาครับงวดนี้ให้มาครับให้7ครับ นี่ครับ3 7 9เม็ดเดียวครับ <coughs> ให้เด่นที่7นะครับบนครับ3 7 9เม็ดเดียวครับ ล่างเด่นที่3นะครับ30 39ครับ อ่ะ โอเคครับโอเคมาดู เลขวิ่งสงขลาดีกว่าครับเลขวิ่งสงขลานะครับ งวดนี้ให้มาครับผมเนาะนี่ครับบนเด่นที่8ครับผมเนาะล่างเด่นที่1ครับบน583 581 83 81ครับล่างเด่นที่1ครับ14 19นะครับ14 19นะครับผมเนาะ นะครับผม มาดู เลขวิ่งสงขลาดีกว่าครับ เลขวิ่งสงขลาเลขวิ่งนครปฐมนี่โอ้โห อยู่กับช่องมาเป็นนานนานมากครับผมเนาะอย่างเช่นเลขวิ่งนครปฐมนี่ตั้งแต่ผมเปิดช่องใหม่มาเลยนะ ประมาณ6ปีแล้วครับผมเนาะ6ปีกว่าแล้วครับ แล้วก็เลขวิ่งสงขลาอยู่ผมมาประมาณ4ปีแล้วเนาะประมาณ4ปีมั้ง 3-4 ปีครับผมเนาะ มาขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะ ทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับที่ให้แนวทางมานะครับ เลขวิ่งสงขลาครับ เลขวิ่งสงขลา บนครับ เด่นที่8ครับ ล่างครับ เด่นที่1นะครับผมเนาะ ล่างเด่นที่1ครับ ลงวันที่2/1/69ครับ นะครับส่วนชุดจับคู่นะครับ ส่วนชุดจับคู่ให้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับดูก่อน ผมดูก่อนดีกว่า <coughs> ชุดจับคู่ครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลา บนครับ 583 ครับ 581 ครับ 583 581 นะครับ แล้วก็ 83 81 ครับ ส่วนล่างครับ ล่างนะครับ ล่างให้มา 2 คู่ครับ ก็คือ 14 19 ครับ <coughs> 14 19 นะครับ ลงวันที่ 2/1/69 ครับ อ่ะ โอเคครับผมเนาะ มาครับ มาแคปหน้าจอนะครับ สำหรับเลขวิ่งสงขลานะครับ มาครับผม เลขวิ่งสงขลา บนครับ เด่นที่ 8 ครับ ล่างครับ เด่นที่ 1 นะครับ มา ล่างแบบนี้ดีกว่า ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอทั้ง 2 ใบดีกว่าครับผมเนาะ ส่วนชุดจับคู่บนนะครับ มี 583 581 83 81 ล่าง 14 19 ครับ อ่ะ โอเคครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ